สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมมีอะไรแผลงๆเล่นอีกแล้วนะ คือแต่ละประเทศนะครับในเกมยูริเนี่ยมันจะมีหน่วยรบพิเศษถูกไหมฝั่งพันธมิตรจะมีทันย่านะครับ ฝั่งโซเวียตมันจะมีบอริสนะครับ ก็ฝั่งยูริเนี่ยจะมียูริพรามนะครับ ผมก็จะทำการเอา unit พวกนั้นเนี่ยบุกฐานศัตรูนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดข้ามไปในตอนที่ผมมีหน่วยรบพิเศษพร้อมเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มันจะไม่เสียเวลาเนอะ ต้องรีบสร้างนะครับ รีบสร้างจะได้ไปยึดฐานเขา ไปยึดฐานเขาจะได้มี unit หน่วยรบพิเศษนะครับ ทั้งสามฝ่าย แต่จริงๆแล้ว unit คนบุกยากนะ ใช่ไหม มันต้องใช้รถถังบุก unit คนมันบุกเขายากเหมือนกันนะ นี่ครับผม ตอนนี้ผมได้หน่วยรบพิเศษครบแล้วนะครับ ผมมี หก ตัวนะ เพราะว่าผมสร้างโรงโคลนนิ่งของฝั่งยูริมาด้วยนะ ทันย่าสอง ยูริพรามสองนะครับ แล้วก็บอริสเนี่ย บอริสมันน่าสงสารมากเลย มันว่ายน้ำไม่ได้เว้ย แต่ตัวอื่นเขาเดินผ่านน้ำได้เนี่ย เนี่ยอันนี้ผ่านน้ำได้ ไอ้ทันย่าก็ว่ายน้ำได้ แต่ไอ้บอริสมึงกะโหลกมากมึงลงน้ำกับเขาไม่ได้ มึงเป็นหน่วยรบพิเศษภาษาอะไรเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวไปบุก เดี๋ยวไปบุกแป๊บนึงแป๊บนึง โห สีแดงกับสีเหลืองไม่ใช่พันธมิตรกันแต่มึงพร้อมใจมาบุกกูจังเลยวะเนี่ย ฮัลโหล ขอหาตังค์แป๊บนะครับ ไปเข้า หาตังค์ อ่ะ เฮ้ย ลืมปลอมตัวเหรอ เออ เวรลืมปลอมตัว บอท จะว่าฉลาดก็ฉลาด จะว่าโง่ก็โง่นะ <laughs> จะว่าฉลาดก็ฉลาด จะว่าโง่ก็โง่นะ เฮ้ย ทำไร อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เวลานะที่ผมจะเอา unit มหาปลัยของผมไปบุกแล้วนะ ไอ้พวก unit พิเศษอ่ะ มันจะไม่โดนฝั่งยูริสะกดจิตนะ เหมือนมันต้านได้ครับผม มันแก้ทางได้นิดนึงนะ โอ้โห ได้ได้เล่นลิ้นใช่เล่นลิ้นใช่ นี่ บอริส บอริส จัดการมัน ส่องไป ส่องไป บอริส อ่า ทันย่า สะกดจิตได้ไหม สะกดจิต สะกดจิต บุ๋ม โอ้โห ขายดิครับ รออะไรนะครับ นี่สะกดจิตได้ปะอ๋อ สะกดจิต ป้อม <laughs> สะกดจิต ป้อมสะกดจิตไม่ได้ว่ะ <laughs> เออ มันก็มันก็ต้องอย่างนั้นเลยนะ มันก็ไม่จะย้อนแย้ง มันจะดูโกงมาก สะกดจิต ป้อมสะกดจิต ไรป้อมสะกดจิต ก็ไปสะกดจิต unit ฐานเขาอีกทีจะดูแบบแปลกๆไปนะ ไปบอริส จัดการนี่ดิ บอริสมันยิงเลเซอร์ครับ แล้วเหมือนมันชี้เป้านะ มันชี้เป้า แล้วก็มันจะมีเครื่องบินนะครับ เนี่ย เครื่องบินมาแล้วเนี่ย แล้วเครื่องบินโคตรแรงอะนะ ทีเดียวอะฐานพังอะ ตุ่ม ตุ่ม แรงแรงแรง ถือว่าแรงเอาเรื่อง โอเค โอเค มานี่ มานี่ โอ้คีล้อมขยันมาจังวะ เราจะให้ยูริพรามเราสกดจิตนะครับสกดจิตแล้วก็ขาย แววโหโหเฮ้ยมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิมาก็โดนสะกดจิตนะมาดิ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ เอ้ยเดี๋ยวกัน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  ทำอะไรบอลิสยิงบอลิสยิงเออสวย เบอร์สี่นี่เบอร์ห้านะครับ ใช้ unit คนบุกมันจะช้าๆหน่อยนะ จะดูนี่ต้องใช้ความอดทนในการดูนะ บุกฐานเดียวยังลำบากเลย unit คนแบบเนี่ยค่อยๆสะกดจิตค่อยๆเลาะไปแล้วกัน ค่อยๆเลาะไปค่อยๆเลาะไปจึ้งกดจิตแล้วก็ขายกดจิตแล้วก็ขายสายปั่นเว้ยสายปั่นเว้ย สะกดจิตปึ้งแล้วก็ขายแล้วก็ขายทันย่ามันจะรถถังมันระเบิดได้มันจะดีตอนที่แบบสู้กับรถถังอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะผมจะต้องดูดพลังงานมัน เฮ้ยไม่ใช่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  เฮ้ยมาเนี่ย ดูดดูด ดูพลังงานดิ ดูพลังงานดิ เออสวย แล้วก็มาดิมาดิ คนบินคนบินมาดิ คนบินยิงนี่เลย ยิงรถถังไปเลยเอ้ยเอ้ยมันสอยเราอยู่เว้ย นี่ยิงรถถังมายิงรถถังบ้างเออ จะได้ไม่ต้องสร้างรถถังมาถึงเวลาละถึงเวลาแล้วที่เราจะเกียร์ละ บอลิสบอลิสบอลิส เอ้ยไม่เอาบอลิสไม่เอาบอลิสไม่เอานะ ทันย่าดีกว่า ทันล่าระเบิดดิเออสวย ใช้ทันย่าตัวเดียวก็พอครับ ระเบิดแหลก อันนี้นี่จัดการมันจัดการมัน ทันย่าระเบิดระเบิด บอลิสบอลิสบอลิสยิงฐานแม่ไปเลยบอลิสเออ ส่องเลเซอร์ชี้เป้า ไอ้ทันย่าตูม ตูม ตูมตูมโหทันย่าโคตรโหดเอ้ยทันย่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้โห เฮ้ยโหมายูริไม่ต้องออกโรงแล้วมะเนี่ย แล้วสะกดจิตสะกดจิต สามบ้างเหรอสามบ้างเหรอไม่ได้ไหมไปปวดเขาไป เฮ้ยทำไมตัวนี้มันส่องนานจังวะ มันส่องนานจังวะคันนี้เนี่ย เออเออเอาดิ เดี๋ยวกันนะยูริยูรินี่มี unit อยู่ข้างในอ๋อ unit อยู่ข้างในสะกดจิตไม่ได้ว่ะ งั้นบริสนายจัดการตัวนี้ดีกว่า โคตรเกรียนนะผม โคตรเกรียนบอกเลย เฮ้ยยิงไปเลยรถแรกเนี่ยยิงไปเลย เออยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไปยิงไปยิงไป โคตรเกรียนนะผมโคตรเกรียนบอกเลย มายูริพรามสะกดจิตไปเอ้ยมียุ่งกับทันย่า เฮ้ยขายดิเออขายไป ยูริสะกดจิตทุกอย่างแล้วขายซะ อะไร no power ได้ไงวะ สะกดจิตดิ เออสวย ขายแพ้ยังวะ น่าจะแพ้นะสีม่วงเนี่ย โอเคแพ้แล้วช่างมัน เราไปสีอื่นต่อนะครับมาสีม่วงต่อสีม่วงต่อ โอ้โหโคตรเกรียนบอกเลยใช้ unit คนบุกล้วนๆ บอทมันคงจะแบบ <laughs> ด่าเราในใจอะนะ <laughs> แม่งเล่นหาโคตรเกรียนเลย โอ้โห ทำไมมันขยันมาจังวะคีรอฟเนี่ยจริงมันรู้เพราะ เผลอไม่ได้นะคีรอฟเนี่ยจะมาท่าเดียวนะ ขยันมาเหลือเกินรู้สึก เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอยู่ครบทุกตัวนะครับอยู่ครบทุกตัว เราขอบุกอ้อมอ้อมไปด้านหลังเนี่ยไหม นี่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 บุกไปด้านหน้าไม่ได้ลำบากลำบาก เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมาที่เลยจ้า โหมันเตรียมรถสอยไว้เต็มเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะสะกดจิตดิเตรียมรถสอยเหรอ ปั่นแม่งเตรียมรถสอยเหรอ มาดิมาดิปั่นดิมึงเตรียมรถสอยเตรียมไว้สอยกูเหรอ เตรียมอะกูปั่นนะดิ <laughs> กูปั่นปั่นแม่งเลยเอาดิ <laughs> มันยิงเราไม่ถึงเว้ยเสียวอ่ะ เข้าไปใกล้เดี๋ยวแม่งตายเออเออปั่นเอาดิมาดิมาดิ มาดิอันนี้ถึงปะวะ เฮ้ยเอ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ยเออให้มันตีฐานตัวเองให้ตายไปเลย เอาดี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  ขายดิขายดิป้อมสอยตัวปัญหาเลยนะ เอาดิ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  ลงแร่ปะล่ะลงแร่ปะล่ะ ลงแร่ปะล่ะลงแร่ลงแร่ปะล่ะ ลงแร่ <laughs> จริงๆหมากัดยูริได้นะหมาว่ายน้ำไม่ได้หมาก็ง่อยอยู่กันนะ <laughs> เอาดิโหโคตรปวดเลยอะยูริตัวเดียวอะ ปวดมากปวดมาก นี่นี่นี่อะไรวะแจ้งเตือนที่ฐานเรา บอทโดนเกียนครับผม บอทโดนเกียนเอ้ย เฮ้ยทำไมมันยิงตายอ่ะโอ้โห เสียของเลยยูริพาม แม่งเล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอยิงมันลูกพ่อมันเล่นลิ้น เล่นลิ้นว่ะเฮ้ยทำไมตอนนั้นมันยังเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยทำไมเมื่อกี้ไม่ได้วะบอทมันโกงเหรอวะ ยิงดิ เออดูดพลังงานมันดูดพลังงานมัน นี่พวก unit นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์เคลียร์ เออเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เนี่ย ลงโค้ดลงโคนลงโคนเนี่ยที่สร้างของสอยๆได้เนี่ยจัดการให้หมดนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย เออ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 เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ก่อนเกียนต้องเคลียร์ก่อนนะครับ อ่าโอเคลุย ยูริเราจะจัดการมันยูริเออแม่งเพื่อนนายหายร่างโคลนนายหายไปนาย <laughs> นายไม่แค้นบ้างเหรอ ยูรินะครับเราสามารถปล่อยขึ้นพลังโอ้โหโคตรโหด อ่าสะกดจิตสะกดจิตและขายอย่างเดียวครับ ให้ยูริโชว์ของมั้ง เฮ้ยยูริสะกดเรือได้เหรอวะสะกดได้เว้ยเฮ้ยยิงฟรีอยู่เนี่ยไม่โอ้โห อะไรจะสร้างมาทำไมเอ้ย เฮ้ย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  หมามาบอลิสบอลิสจัดการหน่อยหมามา จัดการหมาจัดการหมา เออสวยบอลิสอ่ะเราให้ฐานใหญ่กับนายเลย จัดการไป ทันย่ามันได้สามบ้างสองตัวแล้วอะ เก็บบ้างให้หน่อยเก็บบ้างให้หน่อย โอ้โห ยอด เบ่งขึ้นพลังตึมเบ่งขึ้นพลังไม่ได้บ้างวะ เบ่งขึ้นพลัง เบ่งขึ้นพลังเอ้ย สะกดจิตดิเออสวย ขายขายอย่างเดียว ขายอย่างเดียว
Building captured.
ขายอย่างเดียว
Structure sold.
ขายอย่างเดียวเฮ้ยบอลิสนายอย่านิ่งดิบอลิส
Structure sold.
นายทำงานดิเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจัดการไปเลยนายเอาส่ง
Player defeated.
<laughs> ยอมแพ้ว่ะ กูสงสารบอทว่ะ บอทยอมแพ้เลยเอ้าเหลือสีแดงสีเดียวแล้วว่ะ ได้สีแดงสีเดียวนี้ต้องเจอของหนักหน่อยนะ เฮ้ยผมเสียดายว่ะผมสร้างยูริสองตัวดีกว่าว่ะแต่ตัวเดียวก็บังคับดีๆมันก็ไม่ตายเดี๋ยวช่างมันเอาแค่นี้ก็พอแล้วแม่ง บอทโดนเกลียนครับงานนี้ <laughs> บอทโดนเกลียน มาต่อไปเราได้เวลาเกลียนสีแดงแล้วมานี่มานี่มานี่ ได้เวลาเกลียนสีแดงนะครับ เบอร์ห้านี่เลยเบอร์ห้า เบอร์สี่อันนี้เลยเบอร์สี่
Unit lost.
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
Building.
สีแดงเตรียมตัวตายได้เลย
Ready.
มึงเตรียมตัวตายได้เลยเจอขนาดนี้
Unit ready.
ดูทั้งฝูงยุงทั้งฝูงจานผีโอ้ย เป็นกูกูกดยอมแพ้ไปแล้วเนี่ย ยูนิตไม่มีอยู่แค่นี้กูกดยอมแพ้แล้วเนี่ย
Under attack. Unit ready.
เอง
Unit ready.
ให้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมาดักเลยตรงนี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตึ้ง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 
Unit ready. Unit promoted.
เออเออเอาดิเอาดิ
Unit ready.
อ่ามาดักเหรอเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเนี่ยเล่นลิ้นเนี่ย เล่นลิ้นเนี่ย
Ready.
เออมา
Unit promoted.
เบอร์ห้าเบอร์สี่เนี่ย
Unit ready.
หูยโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวมาจัดการมันลูกพ่อ ค่อยๆเดินมาค่อยๆจัดการเอ้ยบอลิสทำไมมึงเดินอ้อมวะมึงไม่มีศิลปะในการเดินเดินไปตายแล้วนะอ้อมนะ <laughs> ยูนิตโคตรเยอะอ่ะเอออย่างเกียน ยูริพามสะกดตัวสะกดตัวนี้ไม่ได้นะยูริพามจะสะกดจิตไอของที่มันสะกดจิตเขาอีกทีไม่ได้นะ เออก็ก็มันก็ make sense อยู่นะไม่งั้นมันจะโกงมากเลย มันสะกดจิตแล้วก็ให้ไปสะกดจิตอีกทอดนึงแล้วก็สะกดจิตต่ออีกทอดนึงมันจะ <laughs> มันจะไม่มีที่สิ้นสุดเอานะ เฮ้ย บอลิสจัดการบอลิสอ๋อตกใจหมด นึกว่ามันจะมาเล่นงานบอลิสเราบอลิสยิงเลเซอร์หูบอลิสยิงเลเซอร์โคตรไกลเลยอะ เอ้ย ทำอะไร ยิงเลเซอร์บอลิสยิงเลเซอร์ โอ้โห มันจะกันยังไงมันก็กันไม่ได้เลย นี่ อ้าว โดนสอยเหรอ เอ้ยโดนสอยเว้ยมาไม่ถึงเว้ย เฮ้ยบอลิสบอลิสบอลิส เลือดมามาเรื่อยๆเว้ยโดนสอยเว้ย ไม่ได้ว่ะบอลิสต้องอ้อมไปว่ะ บอลิสต้องอ้อมไปว่ะอ่ามานี่เลยโถมเลยโถมเลย
Unit promoted.
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
โอ้โหโอ้โห
Unit lost.
เฮ้ยบอลิสมาทำอะไรอ่ะ
Base is under attack.
เฮ้ยบอลิสยิงมัน โอ้โหบอลิสบอลิส ชิบหายแล้วชิบหายแล้วบอลิสกูตายเฉย นี่ตาบอลิสได้เวลานายยิงแล้วเพื่อนมันตายกูดำเพื่อนมันตาย ทำไมบอลิสมันก็ทำลายฐานเยอะไม่ได้บ้างอะไรกับเขาบ้างวะ อูทันย่ายิงโคตรไก่เลย
Unit promoted. Our base is under attack.
ยิงมาดิ เดี๋ยวสะกดจิตดีกว่าสะกดจิตนี่ดีกว่าสามบ้างเหรอยิงกูจนได้ได้บ้างกันนะมึงอะ
Unit promoted.
สะกดจิตแม่งสิ้นเรื่องสิ้นราวเลย โอ้โห unit พิเศษกู โอ้ยธัญญาย่าธัญญา โอ้โหธัญญาโดนเรือดำน้ำยิงเฉยเออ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 เฮ้ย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 เผยตัวเหรอเผยตัวเหรอคิดผิดคิดใหม่ได้นะ เผยตัวเผยตัวเผยตัวเหรออยู่ในน้ำก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เผยตัวเหรอเผยตัวเหรอบอลิสยิง สะกดจิต
Base is under attack.
ขายสะกดจิตแล้วขายอย่างเดียว
Structure sold.
สะกดจิตแล้วขาย
Captured.
สะกดจิตแล้วขาย ทำไมบอลิสถึงโอ้ยโหเหลืออีกนิดนึง บอลิสทำไงถึงจะได้สามบ้างอ่ะมันทำลายฐานไปเยอะแล้วไม่เห็นได้บ้างเลยอ่ะ
Building captured.
บอลิสจัดการฐานแม่ดิ มันยิงฐานแล้วมันไม่ได้บ้างเหรอต้องยิงคนเหรอ
Under attack.
โอ้กูขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะธัญญาระเบิดไปธัญญาเนี่ยเจ๋งสุดแล้วระเบิดอย่างรวดเร็วครับ ไม่มีลีลาครับธัญญา ตู้มเดียวหายตู้มเดียวหาย ตู้มเดียวหายตู้มเดียวหายครับธัญญา ไม่มีคำว่าลีลาอะไรทั้งนั้นนะ
Structure sold.
เฮ้ยนี่นี่วอลลิสเอานี่ดีกว่าเออนี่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 
Our base is under attack.
เฮ้ยอะไรวะอะไรตกใส่วะ
Unit lost.
ธัญญาระเบิดทุกอย่างให้สิ้นซาก ระเบิดทุกอย่างให้สิ้นซากจบอ่ะยังไม่จบอีกอ๋อเหลืออันนี้ไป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  ระเบิดตุ้มชนะ โคตรเกลียด แต่ใช้ unit คนเฉยๆบุกยากนะมันเจอพวกป้อมพวกอะไรมันสู้เขาไม่ได้อะ คือสู้ได้แต่มันเสียเวลาในการสู้อย่างบอลิสอย่างเงี้ยมันต้องแบบค่อยๆตอดค่อยๆตอดไปไงเรียกเครื่องบินมาถล่มเรียกเครื่องบินมาถล่มนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับดูอะไรกินเกรียนขนาดนี้นะ <laughs> ดูจบนี่คือยกนิ้วให้เลยนะครับคือมันเกรียนมากนะเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนว่างเหมือนเหงานะผมเล่นอะไรก็ไม่รู้นะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับการเล่นเกมยูริครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพอเล่นเกมยูริรู้สึกว่ามีคนสนใจเยอะเหมือนกันนะถ้า stream เกมยูริอ่ะมันจะมีคนเล่นได้ไหมก็ลองคอมเมนต์ไม่รู้แล้วกันนะครับว่า อยากให้ stream ยูริไหมนะ เพราะปกติตอนนี้ก็ stream อาร์ วี เนอะแล้วก็ stream Free Fire นะครับ แต่ยูริก็เห็นว่าคนชอบเยอะนะครับ ลองคอมเมนต์ไปดูนะว่าถ้า stream ยูริชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็บอกกันมานะครับ จะได้รู้ว่าจะจะ stream ดีหรือไม่ stream ดีเนอะโอเคแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ